ในปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบหก นี้เนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ กับธนาคารโลกก็จะมีการจัดงานนะครับร่วมกันในประเทศไทย ซึ่งในเวทีเหล่านี้แน่นอนนะครับจะมีเรื่องของมิติ sustainability ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเฟิร์นครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ เป็นเวทีใหญ่นะคะสำหรับตัว ไอ เอ็ม เอฟ World Bank Annual Meeting สองพันยี่สิบหก นะคะ มีรัฐมนตรีคลัง มีผู้ว่าการธนาคารกลาง มีผู้นำเอกชน แล้วก็องค์กรระหว่างประเทศจะเข้ามาร่วมถกในประเด็นเศรษฐกิจสำคัญนะคะ เหมือนที่เคยจัดขึ้นมา แล้วก็ก่อนที่เราจะปูทางไปใน Annual Meeting ปีหน้านะคะ ก็จะมีกิจกรรมมากมายค่ะ หนึ่งในนั้นคือ ซี อี โอ Forum นะคะ Industrial Decarbonization Under Thailand's Low Carbon City Program นะคะ อุตสาหกรรมไทยกับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ ซึ่งงานนี้จัดไปเมื่อวานนี้นะคะ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ ซึ่ง ซี อี โอ Forum ในครั้งนี้มีความร่วมมือที่เกิดขึ้นของทาง World Bank กระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่ากนอนะคะ เป้าหมายสำคัญคือการนำพาอุตสาหกรรมของบ้านเราเนี่ยก้าวสู่ความเป็นอุตสาหกรรมคาร์บอนต่ำทาง The Standard Wealth นะคะก็เลยมีโอกาสที่จะไปสัมภาษณ์นะคะพูดคุยกับสองท่านนะคะในช่วงของ ESG in Action ค่ะ อยู่กับสองท่านแล้วนะคะ ดรสุเมธตั้งประเสริฐค่ะ กรรมการของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่ากนอนะคะ รักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการกนอนะคะ และคุณขวัญพัฒน์สุทธิธรรมกิจนะคะ เจ้าหน้าที่อาวุโสธนาคารโลกผู้รับผิดชอบประเทศไทยนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เริ่มต้นผมเรียนถามดรสุเมธก่อนละกันนะครับ ผมเชื่อว่าภาคอุตสาหกรรมเองนะครับแน่นอนที่สุดว่าก็คงเหมือนหลายภาคส่วนที่เรามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก๊าซคาร์บอนออกไปสู่ชั้นบรรยากาศด้วยนะครับ ทีนี้ต้องตั้งคำถามว่ากนอเองนะครับจะมีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรม ในกระบวนการ decarbonization เพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นได้อย่างไรครับท่าน
ครับก็ก่อนอื่นต้องต้องเรียนให้ทราบนิดหนึ่งว่าการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเราเป็น พื้นที่ที่เป็น มีรั้วรอบขอบชิดนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาการนิคมอุตสาหกรรมเราเนี่ยก็มีคนบอกว่าเราเป็นรั้วสองชั้น สำหรับที่จะพัฒนาภาคอุตสาหกรรมนะครับที่ผ่านมาโรงงานเนี่ยที่อยู่ในการนิคมอุตสาหกรรมก็มีมากกว่า ห้าพันสามร้อย โรงงาน นะครับเรามีทั้งหมดเจ็ดสิบนิคมแล้วก็หนึ่งท่าเรือ ปัจจุบันนี้เนี่ย ในกลุ่มบริษัทที่อยู่ใต้ อยู่ในพื้นที่ของการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่นะฮะเช่นพวกปตท เอส ซี จี เป็นพวกบริษัทดาวเคมีคอลซึ่งบริษัทใหญ่ทั้งหมดก็มี policy ด้าน ESG ชัดเจนนะครับแต่ทีนี้เนี่ย เนื่องด้วยการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็ มีหน้าที่อีกหลายจุดเช่นเรื่องของการจัดการน้ำ นะครับการจัดการ facility utility นะครับที่ทำให้เพื่อเซิร์ฟให้กับอุตสาหกรรมในพื้นที่เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้คุยกับ World Bank ว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่เราเราก็มีการตั้งค่าของ ตัว เอ็น ดี ซี ของเราเนี่ยให้ลดลงเนี่ย สองจุดห้า ล้านตันนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ ประเด็นก็คือว่าจะทำยังไงให้ได้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าการที่เราจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องหาเรื่องของ incentive ที่เป็น financial incentive นะครับรวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเมื่อวานนี้ก็เลยมีการชวนทาง World Bank แล้วก็ทาง ซี อี โอ เนี่ยสามสิบ บริษัทในมาบตาพุดนะครับ ก็คือเราเรียกว่ามาบตาพุด Complex นะฮะแล้วก็ จัดตั้ง Sandbox ขึ้นมาตัวหนึ่งคือมาบตาพุด Sandbox เพื่อที่จะเข้ามาจัดการเรื่องเกี่ยวกับคาร์บอนนะครับ โดยที่เราก็มองเรื่องของการจัดการพลังงานในพื้นที่การจัดการสิ่งแวดล้อมในพื้นที่การจัดการขยะในพื้นที่เพราะว่าในขยะในพื้นที่เราก็มีขยะอุตสาหกรรมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าการที่การนิคมอุตสาหกรรมออกมาตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ย ต้องการที่จะจัดการเรื่องของกาก สิ่งที่ไม่เป็น ดีกับชุมชนนะครับแล้วก็รวมถึงการจัดการพัฒนาเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์มันไปทางเรื่องของ ESG อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยมองทุกอย่างไปทิศทางเดียวกันว่าถ้าเราสามารถที่จะหาใครสักคนหนึ่งที่สามารถที่เอาคาร์บอนเนี่ยไปสร้างมูลค่าเพิ่มได้ ในพื้นที่ถ้ามีการลด การจัดการคาร์บอนของเราในพื้นที่เราเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยคุยกับ World Bank ว่ามี scheme อะไรที่น่าสนใจไหมแล้วก็มี scheme อะไรที่สามารถช่วยที่ทำให้เราไปได้เร็วขึ้นนะครับเราก็เลยได้มีการจัดอีเวนต์เมื่อวานนี้ครับผม
อืมค่ะแล้วสิ่งที่เราเห็นหลังจากที่เราตั้งเป้าแล้วก็อยากดำเนินการได้ตามเป้าหมายแล้วนะคะความท้าทายที่กนอ.เผชิญอยู่นะคะในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของอุตสาหกรรมไทยคืออะไรบ้างคะดร.สุเมธคะ
ครับก็จริงๆแล้วผมว่าการการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันเป็นมันต้องใช้ทั้ง knowledge เนาะแล้วก็ใช้ด้านประสบการณ์แล้วก็ใช้ experience กันในแต่ละประเทศจริงๆแล้วการนิคมอุตสาหกรรมก็มี มี partner เยอะในระดับต่างประเทศนะครับล่าสุดเราก็มี ยูนิโด มาคุยเรื่องของการแชร์ experience กันว่าจะทำยังไงให้เราลดคาร์บอนได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าพอถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยพอคาร์บอนช่วงแรกอาจจะลดเร็วเพราะว่ามันมีหลายตัวที่ทำได้พอเทคโนโลยีถึงจุดๆหนึ่งมันต้องลงทุน พอลงทุนเสร็จปุ๊บเราต้องหา mechanism ใหม่ๆที่เข้ามาช่วยทำให้มันลดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็แต่ก่อนเราก็เริ่มจากลดลดจากน้ำก่อน เอาน้ำเสียมาทำนะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเราก็เริ่มให้ติด solar roof มากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้มันก็เราก็สามารถทำได้เร็วกว่านี้อีกรวมถึงนอกจาก solar roof เราเนี่ยเราก็คิดเราก็ทำโปรเจกต์ที่เป็น อาร์ อี หนึ่งร้อยเพื่อ โรงงานในนิคมอุตสาหกรรมนะครับเพื่อจะให้ใช้ไฟสะอาดได้เร็วขึ้นนะครับรวมถึงเราก็จะมีการทำเรื่องของ การทำ performance ของโรงงานให้ดีขึ้นนะครับเพื่อให้ลดพลังงานลด มีเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับรวมถึงมีการทำการจัดการขยะการจัดการ waste นะครับ hazardous waste อย่างเป็นระบบนะครับซึ่งการนิคมเนี่ยมีพื้นที่ที่เหมาะสมมากๆเพราะว่าเรามีโรงงานอุตสาหกรรมนะครับชัดเจนเราในรอบนี้เนี่ยเราบอกว่า สำคัญที่สุดเราต้องคิดโปรเจกต์ให้ได้ว่าจะทำยังไงถึงมีความร่วมมือกันระดับนี้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทำคนเดียวไม่ยาก แต่พอรวมกันต้องใช้พลังเยอะมากครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยต้องรวมพลังครับ
ค่ะ
ครับดรสุเมธครับตอนนี้บรรดาในเรื่องการค้าระหว่างประเทศนะครับคู่ค้าต่างๆมีมาตรการเรื่องของสิ่งแวดล้อมและ decarbonization เยอะมากเช่นยุโรปเองมี ซี แบม การนิคมเองมีบทบาทในการช่วยเหลือเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันในมิตินี้อย่างไรบ้างครับ
ครับต้องต้องบอกว่าการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยแต่ก่อนเราก็เป็น utility เราก็เป็นเรื่องน้ำเรื่องไฟ เรื่องการจัดการน้ำเสียใช่ไหมฮะตอนนี้สิ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือเราบอกว่า หนึ่งในการจัดการคาร์บอนเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน utility ของการนิคมอุตสาหกรรมเพราะว่า ถ้าให้แต่ละคนทำเองเนี่ยทุกคนก็จะเหนื่อยมากเพราะว่าต้องลงทุนมหาศาลอย่างเช่น carbon capture เนี่ย ซี ซี เอส ซี ซี ยู เอส ซึ่งแล้วก็การลงทุนมหาศาลมากแล้วก็ต้องใช้พื้นที่ ด้วยครับแล้วก็ใช้ ระเบียบเยอะมากซึ่งการนิคมเนี่ยเราบอกว่าแต่ก่อนเราเป็น regulator เนาะ ตอนนี้สิ่งที่เราอยากไปก็คือเราเป็น facilitate เพื่อให้เกิด new economy นะครับหนึ่ง ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะลงทุนเรื่อง ESG ได้เร็วขึ้น อันที่สองคือเมื่อเขาลด คาร์บอนแล้วเนี่ย เขาสามารถที่จะเอาคาร์บอนเหล่านี้มามัดรวมได้แล้วก็มาบวกกับการนิคมการนิคมเป็นผู้ขายติดต่อกับผ่าน World Bank นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเอาเงินเหล่านั้นกลับไปให้ผู้ประกอบการเพื่อหนึ่งบางคนก็ลดภาษีได้ด้วยอันที่สองคือจะได้ incentive ในเรื่องของการจัดการคาร์บอนอย่างเป็นระบบด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่า ใน mechanism เนี่ยอาจจะให้รบกวนคุณขวัญพัฒน์เนี่ยได้เพิ่มเติมก็ได้ครับ
ถามคุณขวัญพัฒน์ต่อเลยนะคะเพราะว่าสิ่งสำคัญที่หลายคนอยากรู้ก็คือเป้าที่เราตั้งไว้เนี่ยนะคะ
อืม
Carbon Neutrality สองพันห้าสิบ Net Zero สองพันหกสิบห้า World Bank เองนะคะ มองว่าบ้านเรามีโอกาสที่จะบรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ในในส่วนของการ track ว่าจะบรรลุเป้าหมายได้แค่ไหน หรือว่าตรงกับข้อตกลงปารีสหรือเปล่าเนี่ยผมต้องเรียนว่าก็จะมีหน่วยงานนะครับที่เขาเรียกว่า Climate Action Tracker นะครับเขาก็จะ track นโยบายของแต่ละประเทศนะครับดูว่ามันสอดคล้องกับข้อตกลงปารีสหรือเปล่าคือของไทยเนี่ยโดนประเมินอยู่มันมีมันมีตั้งแต่ว่าสอดคล้องกันกับนโยบายนะครับหมายถึงว่า action เนี่ยสอดคล้องกับนโยบายไปถึง action ที่เพียงพอ action ที่ไม่เพียงพออย่างมากแล้วก็ action ที่ไม่เพียงพออย่างวิกฤตนะฮะหรือว่า critically insufficient เนี่ยก็เบิร์ไทยเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มสุดท้ายครับก็คือ critically inefficient insufficient นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ประเทศเรานะครับโดยโดยทั่วโลกแล้วเนี่ยมีหลายประเทศที่อยู่ในในในเกณฑ์ระดับนี้นะครับก็ถ้าเกิดในแถบเอเชียเนี่ยก็คงจะมีญี่ปุ่นเนี่ยที่อาจจะดีกว่าเขาหน่อยนะครับก็ยังเป็น highly sufficient อยู่ insufficient อยู่ขอโทษนะครับแต่บางประเทศเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า compatible หมายถึง action กับ policy เนี่ยไปด้วยกันอย่างเช่นนอร์เวย์หรือว่าชิลีเป็นต้นนะครับ
นี่ขวัญพัฒน์ครับในฐานะที่ World Bank เองเป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาด้วยนะครับเรามีโครงการหรือว่ามี incentive อะไรบ้างนะครับในการจูงใจภาคอุตสาหกรรมที่หันมา decarbonize ครับ
สองสามส่วนนะครับ อันแรกเนี่ยทาง ธนาคารโลกเนี่ย identify ไอ้ global challenges หรือว่าความท้าทายของโลก แปด เรื่อง ซึ่งแน่นอนเรื่อง climate change เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นโครงการที่ธนาคารโลกร่วมด้วยกับในบางประเทศเนี่ยที่มันตอบโจทย์เรื่อง global challenge เนี่ยครับมันก็จะมีกองทุนเนี่ยครับที่จะเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับหมายความว่า เงินกู้จาก World Bank เนี่ยก็จะได้ตัวช่วยเยอะหน่อยในแง่ของ cost of financing หรือว่าดอกเบี้ยนะครับส่วนที่สองเนี่ย หลายโครงการพัฒนาของ World Bank เนี่ยครับมันก็จะเป็นการช่วยลด emission นะครับถ้าลด emission ได้เนี่ยทาง World Bank เองก็มีการเอาคาร์บอนเครดิตเนี่ยนะครับที่ได้จากโครงการเนี่ยไปขายให้กับนักลงทุนแล้วก็นำเงินมาให้ประเทศในส่วนที่สองแต่ว่าในส่วนที่สองเนี่ย ในอนาคตเนี่ยเราก็มองว่ามันอาจจะไม่พอในแง่ที่ว่า donor หรือว่าประเทศที่อยากจะมาลงขันนะฮะให้กับ World Bank เนี่ยนำเงินเนี่ยไปซื้อคาร์บอนเครดิตจากโครงการของ World Bank เนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะขยับไปสู่ส่วนที่สามซึ่งกำลัง เป็นความร่วมมือกับรัฐบาลไทยเนี่ยครับว่าเอ๊ะมันมีเงินที่อยู่ในตลาดนะครับเราทำการประเมินกันเนี่ย climate finance หรือ carbon finance ที่นั่งอยู่นอกประเทศเนี่ย มีสูงถึงประมาณเกือบหกแสน ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับโจทย์สำคัญก็คือว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ใช้มาตรการคลังนะครับในการที่จะกระตุ้นการลงทุนไปสู่ Green Industry หรือว่า Green Transition เนี่ยโดยใช้ เงินในส่วนของการคลังเนี่ยเข้าไปกระตุ้น ยกตัวอย่างอย่างเช่นในส่วนของอเมริกาหรือยุโรปนะครับอเมริกาเนี่ยมี Inflation Reduction Act นะครับเป็นการกระตุ้นนะครับการลงทุนภาคสีเขียวเนี่ยค่อนข้างที่จะไซส์ใหญ่มากนะครับรวมไปถึงยุโรปเองเนี่ยก็ใช้มาตรการทางภาษีในประเทศ middle income อย่างไทยเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า fiscal space หรือว่าการเงินการคลังเราอาจจะไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์หนึ่งที่ไทยจะทำได้แล้วก็ธนาคารโลกเนี่ยอยากจะเข้ามาร่วมเนี่ยก็คือว่าจะผันเงินในตลาดนะครับนอกประเทศเนี่ยเข้าประเทศยังไงนะครับโดยการร่วมมือกันนะครับกับรัฐบาลไทยเนี่ยตั้งหน่วยมัดรวมคาร์บอนเครดิตหมายความว่าเราร่วมมือกันกับยกตัวอย่างเช่นนะครับกับการนิคมอุตสาหกรรมนะครับผู้ประกอบการในพื้นที่นิคมนะครับ ลงทุนนะครับในการลดการใช้พลังงานหันไปใช้พลังงานโซล่านะครับหรือใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยเราก็จะได้คาร์บอนเครดิตชุดนั้นมานะครับก็จะจับมือกับนะครับ Exim Bank กับกรุงไทยแบงก์เนี่ยนะครับในการที่จะเข้าไปประกบนะครับมัดรวมเอาไปขายให้กับเอ่อ offset buyers นะครับในต่างประเทศซึ่ง offset buyers เนี่ยก็ต้องเรียนว่าบริษัทเอกชนในยุโรปอเมริกาเนี่ยที่มีการ commit Net Zero ปี สองพันสามสิบ เนี่ยก็มีมากถึง สองถึงสามพัน บริษัทบริษัทใหญ่ก็ commit ทั้งหมดเพราะฉะนั้นไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยคือภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ยเขาจะต้อง ทำให้ถึงเป้าให้ได้นะครับที่เขา commit ไว้ เพราะฉะนั้นเราก็มองเห็นว่าตรงนี้มันจะมี demand นะครับจาก offset buyer โดยเฉพาะใน scope สามเนี่ยที่จะเข้ามาแล้วไทยเนี่ยก็คงจะมีโอกาสนะครับที่จะสร้างคาร์บอนเครดิตที่มีคุณภาพเนี่ยเข้าไปตอบโจทย์ตลาดตรงนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะสะท้อนมายังเรื่องของตัวคาร์บอนเครดิตที่จะสร้างรายได้ให้กับภาคเอกชนไทยนะคะคุณขวัญพัฒน์มองว่าตรงนี้จะทำให้ภาคเอกชนบ้านเราเนี่ยลงทุนในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนเทคโนโลยีสะอาด เพื่อจูงใจนะคะในการสร้างรายได้ได้มากน้อยแค่ไหน หรือเราจะเป็นต้นแบบให้กับประเทศในแถบนี้ เพื่อที่จะยกระดับเรื่องของตัว ESG in Action ได้ยังไงบ้างคะ
กลไกมัดรวมคาร์บอนเครดิตที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยเราเรามองว่ามันเป็นตัวช่วยนะครับมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดเมื่อวานที่เราคุยกันในตอนที่ประชุมเนี่ยแน่ๆเนี่ยผมว่าในเรื่องของ Green Technology Clean Technology เนี่ยมันมันจำเป็นที่จะต้องมี clear roadmap นะครับในแต่ละประเทศเนี่ยการเลือกเทคโนโลยีแล้วก็ทิศทางในการขับเคลื่อนเนี่ยก็ต่างกันนะครับส่วนที่สองที่ตัวมัดรวมคาร์บอนเครดิตเนี่ยผมเรียนไปแล้วว่าคือมาตรการทางการคลังที่จะเข้ามากระตุ้น
ค่ะ
นะครับลองดูในภาคอุตสาหกรรมหรือว่าในประเทศเนี่ยเวลาเราพูดถึง decarbonization เนี่ยแน่นอน footprint ตัวใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องพลังงานใช่ไหมโครงการมัดรวมคาร์บอนเครดิตเนี่ยเราอยากจะมุ่งนะครับไปที่การใช้พลังงานแสงอาทิตย์มากขึ้นนะครับจะทำยังไงให้มี energy efficiency ใน production มากขึ้นหรือแม้แต่เปลี่ยนนะครับรถยนต์ที่เป็น fleet ที่เป็นรถสันดาปไปเป็นรถ อี วี เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยครับก็จะได้ emission reduction ขึ้นมานะครับโดยเมื่อเราเอามัดรวมคาร์บอนเครดิตไปขายเนี่ยเราสามารถเอารายได้จากคาร์บอนเครดิตเนี่ยกลับมาให้ผู้ประกอบการได้ก็เปรียบเสมือนนะครับมาตรการทางภาษีในยุโรปหรืออเมริกาที่หลังจากมีการลงทุนเนี่ยมีการเคลมเครดิตผ่านผ่านทางภาษีคืนให้ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันจะเป็นตัวกระตุ้นให้คนเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับตอนตอนนี้ต่อให้ราคามันลงเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นคนที่จะมี uptake ขนาดนั้นนะครับในยุโรปมันก็เป็นเหมือนกันมันต้องมีการกระตุ้นนะครับเพื่อให้มีการ shift mindset ครับ
ค่ะ
ครบถ้วนทีเดียว วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ ดรสุเมธและคุณขวัญพัฒน์ครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ดรสุเมธจากกนอ คุณขวัญพัฒน์จากทาง World Bank ผู้รับผิดชอบประเทศไทยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตอนนี้เป้าหมายชัดนะคะ แต่ว่าการที่เราจะค่อยๆเข้าสู่กระบวนการสู่เป้าหมาย ตอนนี้อาจจะมีความท้าทายพอสมควรนะคะ Carbon Neutrality สองพันห้าสิบ Net Zero สองพันหกสิบห้า แต่ว่าถ้าไปดู Climate Tracker นะคะจากทาง World Bank ต้องบอกว่าประเทศไทยอยู่ tier ล่างเลยนะคะ ก็คือเข้าขั้นวิกฤตพอสมควรนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องพยายามร่วมมือกับทุกภาคส่วน เหมือนที่ทางกนอบอกไว้นะคะที่จะต้องจัดการในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นพลังงานสิ่งแวดล้อมขยะนะคะต้องใช้ความรู้ต้องใช้ประสบการณ์นะคะแล้วก็ต้องใช้ความร่วมมือกันจากทุกภาคส่วนไม่ใช่แค่ในบ้านเราแต่ว่าภาคต่างประเทศด้วยนะคะส่วนที่ทางด้าน World Bank นะคะก็มีการช่วยเหลือสามส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินกู้การนำคาร์บอนเครดิตไปขายเพื่อสร้างรายได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือกลไกการมัดรวมคาร์บอนเครดิตนะคะที่จะเป็นมาตรการการคลังแล้วท้ายที่สุดน่าจะกระตุ้นให้คนเปลี่ยนพฤติกรรมได้แต่สุดท้ายสำคัญที่สุดนะคะก็ต้องกลับไปที่ Clear Roadmap ที่เกิดขึ้นจากทางภาครัฐด้วยเพื่อให้ถึงเป้าหมายด้วยค่ะ
แน่นอนที่สุดเวลาเราดูนะครับ Net Zero คืออีก สี่สิบ ปีข้างหน้าสององพันหกสิบห้า
อืม
หลายก็บอกไกลไกลไกลจังแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ไกลมากนะครับและสำคัญมากครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ท้าทายและต้องการความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนนะครับและการใช้เครื่องมือทางการเงินที่หลากหลายด้วยนะครับงาน
อืม
ซี อี โอ Forum ครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมก่อนการประชุมนะครับ Annual Meetings ของ ไอ เอ็ม เอฟ และธนาคารโลกที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับที่ครั้งนี้บ้านเราเป็นเจ้าภาพนะครับมีความหมายว่าในช่วงเวลาที่เหลือจากวันนี้สู่วันจัดงานยังมีโอกาสนะครับที่บ้านเราจะได้สามารถแสดงศักยภาพด้านเศรษฐกิจอื่นๆนอกจากด้านของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกการเงินเพื่อความยั่งยืนตลาดคาร์บอนเครดิตดังนั้นรอติดตามอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับเพราะว่าครั้งนี้ทำคนเดียวไม่ได้และต้องทำร่วมกันด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นการเปิดประตูประเทศไทยนะคะ ต้อนรับผู้ที่มีบทบาทสำคัญในเวทีโลกหลายประเทศทีเดียวนะคะ เป็นหนึ่งในอีเวนต์ใหญ่ของประเทศไทยที่เราเตรียมการมาหลายปีแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ